สก่าเรนะพูดทางอภิปุชยามิอิมินาสกาเรณ์นาทำมังอภิปุชยามิอิมินาสกาเรนะสังฆังอภิปุชยามิอรหังสมมาสัมพุทโผขวาพุทธังภักขวันตังอภิวาเทมิ สวากาโตภะคะวตาธโมธัมมังนัมสามมิสุบติปันโนภะคะวโตสาวกสังโฆสังขังนัมมินัมโมตัสสะภะคะวโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวันทามิพุทธังสัพพะเมตสังฆะมารธรเมพันเตวันทามิธัมมังสัพพะเมตสังฆะมารธรเมพันเตวันทามิสังฆังสัพพะเมตสังฆะมารธรเมพันเตพุทธังสละนังขเชามิธัมมังสละนังขเชามิสังฆังสละนังขเชามิ ทุติยามปีพุทธังสระนังกชามีทุติยามปีธรรมังสระนังกชามีทุติยามปีสังฆังสระนังกชามีตาติยามปีพุทธังสระนังกชามีตาติยามปีธรรมังสระนังกชามีตาติยามปีสังฆังสระนังกชามีอิทิพิโสภควาอรหังสมมาสัมพุทโธวิชฌะจรณะสัมปนโน สุขโตลกาวิูอนุตตโริสธรรมสารติสัตธาเทวมนุษางพุทธุขวติสวะฆา,าโตภะคะวาตาธโมสันทิทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกปะไนโกปัจจตังเวทิตาโพนยุหิติสุปฏิปันโนภะคะวโตสาวกสังโฆชุปฏิปันโน พักขาวโตสาวกสร้างโหยายาปฏิปันโนพักขาวโตสาวกสร้างโหสามีจิปฏิปันโนพักขาวโตสาวกสร้างโหยาที่ทางจต,ตาริปุริสาโยคานิอัตถาปุริสาปุคลาเอสาพักขาวโตสาวกสร้างโหอาหูเนยโยปาหูเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกาเรเนโย و. อนุตตะลังปุญญกเจตังโลกะสาติพหุงสหาสมะพินิมิตาเศร้าทันตังครีดเมฆาลังอุทิตโคระะเสนมารังทานาทิธรรมะวิธินาชิตวามุนินโตตันเดชสาภาวะตุเตภาวะตุเมเชยมังคลานิมาราติเรกมะพิยุชิตาสัพพะรัติง โอรัมปนารวะกมคมภทายะังอันติสุทันตวิธินาชิตตวามุนินโธตันเตชิสาภวตุเตโวตุเมชิยมังคลานินาราคิริงกเชวรังอติมัตภูตังทาวะกิจักกมัสนีวาสุธารุนานตังเมตัมกุเซกวิธินาชิตวามุนินโธตันเตชิสาภวตุเตภวตุเมชยมังคลานิ อเคตักาคมติหัตถาสุธารุนันตังภาวันติโยชนะปัทถังคุลิมาลวันตังอิทีพิสังอาตมโนชิตตวามุนินโทตันเดยสาภวตุเตภวตุเมชีมังคลานีกาตวนากาธมุทรังอิวะคมพินียาจินใจญาทุทวจนางชนะกายมันเชสันเตนะโสมวิธินา ชิตาวามุนินโทตันเดชสาพวตุเตพวตุเมชยมังขาลานิสัจจังวิหายะมาติสัจจกวาทกเกตุงวาทาภิโรปิตามนังอติอันทัพูตังปัญญาปทีปะชาติโตชิตวามุนินโทตันเดชะสาพวตุเตพวตุเมชยมังขาานิ นันโทบานันทูชจังวิบูทังมหิทิงผู้เตนะเทระผูจะเกนัธมาปยันโตอิทูปเทสาวิธินาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาพราะว่าตุเตหพว่าตุเมชิยมังคลานิทุกขหาติถิพูชจเขนัสวทาหะทั้งพรหมวิสุทธิชิติบิถิปคาทิธานังยานาเทนะวิธินาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาเพราะว่าตุเตหพว่าตุเมชิยมังคลานิ เอตาปิพุทธชัยมังละอัฏฐาคา,าทายวาจโนทินาทิเนสา,า,าราเตมะอันทีเหตวานนาเนกวิวิธานิจุปัทวานีโมคังสุขังอธิขเมยนาโรสปัญโยมหาการุนิโกนาทโรทหิตายสะภภาบาลนนังอุเรตวาปารมีสภาปัตโตสัมโพติมุตตมัง เอเตนะสัจจวัตเซนะหุตุเตหุตุเมชิมังขลังเชยันโตโพธิยามุเลสกยานังนาติวัตโนเอวังตาวังวิเชยุหูหิเชนสุอาหังวิเชยุหูมิเชยมิเชมังขเลออัปลัลสิตปัลลังเกสีเสปะทวิปโขขเรอภิเสเกสัพพุทธานังอัคขาปโตปโมทเตสุนักตังสุมังขลังสุปภาตังสุหุนตีตังสุขานุสุหุนโตจัสุยินทัง พระมาจาริสุปัฏทคินางกายะกรรม,มังวาจากรรม,มังปัฏฐกินางปัฏาคินางมนกรรม,มังปิทิฏเตปัฏานินาปัฏาคินานิกตาวานารพันตเทปัทานคเนภะวะตุสัพพังคลังรักขันตุสัพเทว,วตาสัพพุทธานุภาเวนะสทานโสทีภะวันตุเตพระวันตุเมภะวะตุสัพพังคลัง รักขันตูสัพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสตานโสทีพวันตุเตพวันตุเมภาวะตูสัพพังคารังรักขันตูสัพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสตานโสทีพวันตุเตพวันตุเมอะหังสุขิตโหมิขอให้ข้าพเจ้านางสาวรินทอนทพบามีความสุขนิทิโคโหมิปราศจากความทุกข์ อเวโรโหมิปร oh uh oh an ah าจักเวนอัพยาปัจชุโหมิประจาจประสกอันตรายทั้งปวงอนิโคโหมิปราจความทุกข์กายทุกใจสุขีอัตนางไปหารามิมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิุข้าพเจ้านางเสาวเรทนทอนทบมานขอเอโหสิกรรมกรรมใดที่ทำแก่ผู้ใดในชาติใดๆก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมและนายเวรจงอโงหงสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้านางสาวรินทร์ทอพมานอย่าได้จองเวรนจองกรรมต่อไปเลยแม้แต่กรรมที่ใครๆทําแก่ข้าพเจ้าก็ตามข้าพเจ้าขออโหงสิกรรมให้ทั้งสิ้นยกถวายพุทธเจ้าเป็นอภัยาทานเพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อไปด้วยอนิสงส์แห่งอภัยทานนี้ขอให้ข้าพเจ้านางสาวรินทร์ทอพมานคุณบิดามารดานางทองสุขยงนางช่สสุขยงคุณพระพุทธระธรรมพระสงฆ์ บุตรสาวครับเจ้าเด็กหญิงพัทยาพรสุขยุงพี่สาวพี่ชายในปฏิบัติสุยุงประหยัดสุยุงไรสสุยุงผิวสุขยุงสุยมพรสุยุงยว,วันนสุยุงจรเลานเดนิทรอนแอนเบิร์กทารชิชากี้หลานสาวหลานชายและพี่เขยสามีในไม้ฮอบมานาามนไมยะมิทสมิธโทวิสมิธเฮลมุดละมาิงลุงป้าน้าอายาติกโกหุติกาเพื่อนรักเพื่อนสนิทพี่น้องเพื่อนเพื่อนทุกทุกคนผู้คนทั่วโลกผู้คนทั่วประเทศ ขอาครัวบุตรหลานตลอดจนวงสาคนาญาตและผู้มีประการรักหนุ่้าำเจ้าจงมีความสุขความเจริญปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บปลอดภัยจากสิ่งเลวร้วายอันตรายทั้งปวงที่มองเห็นและมองไม่เห็นเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยทุกการขอให้มีอายุวันะสุขภาพาละมีโชคมีลาภมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตในทุกๆวันด้วยเถิดสาธุสาธุ สาธุสัพเพสตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราหนุูจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอััพยาปัชาหนุ่จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยายามเปลียนซึ่งกันและกันเลยอนนฆาหนุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยสุขีอัตนาไปหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากุก,กภัยทั้งสิ้นเถิดอีทางเมมาตาปิตูนางหุนตุสุกิตาหุนตุมาตาปิตโรขอสมอนุนีจงสำเร็จแก่ยาตเแ็่ปิดามารดาของข้าพเจ้าขอให้บิดามารดาของข้าพเจ้ามีความสุขอีทางเมยาตินาหุนตุสุกิตาหุนตุยาตโยขอสมอนุนีจงสำเร็จแก่ยติท้งหลยข้าพเจ้าขอให้ยติทางแหลมข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมคุร oh ูปัชายาจาริยานางหุนตุสุกิตาหุนตุครูปัชายาจาริยาขอสมุรนี้จนสำเร็จแก่ครูประชาจางข้าพเจ้าขอให้ครูประชาจารย์ข้าพเจ้ามีความสุขอิทังสัพเทวตานางหุนตุสุกิตาหุนตุสัพเทวาขอสมุรนี้จนสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายท่างปวงขอให้เทวดาทั้งหลายทัางปวงมีความสุขอิทังสัพเพตานางหุนตุสุกิตาหุนตุสัพเพตา ขอสมงุันนี้จะสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวงขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอิทางสัพพเวรีนางหุนตุสุกิตาของตุสเพเวรีขอสรงุันนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวงแก่เจ้ากรรมนายเวรขอสมงุันนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวททั้งหลายทั้งปวงขอให้เจ้ากรรมนายเวททั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอิทางสัพพสตานางหุนตุสุกิตาของตุสเพสัตาขอสมมุันนี้จะสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเถิดสาธุสาธุสาธุาธข้าพเจ้านางสาวรินทร์ทพมานขออุทิศบุญกุศลจากการสวดมนต์เจริญภาวนานี้ให้แก่เจ้าก,กรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงที่ข้าพเจ้าได้เคยร่วงเกินท่านไว้ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ท่านจะอยู es, zu, arios, uh. u, ่พบใดหรือภูมิใดก็ตามขอให้ท่านได้รับสน่วผลบุญนี้และปรดอโหสิกรรมและอนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้านางสาวรินทร์ทับมารด้วยบุญด้วยอำนาจบุญนี้ด้วยเธอสาธุสาธุสาธุอรหังสมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังพระขวันตังอภิวาเทมิสวาคาโตพระขวตาธโมธัมมังนามาสามีสุปฏิปันโนพระขวโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ